สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ham Akasit นะครับวันนี้มีของใหม่มา unbox ให้ทุกคนดูนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยแล้วกันว่าคู่นั้นคือคู่ไหนนะครับ โอเคครับก็ล่าสุดนะครับได้รองเท้าคู่หนึ่งนะครับมาจากร้าน Carnival นะครับก็ไป Raffle เนาะหรือว่าไปจับฉลากนะครับแล้วก็ได้มาเนาะ Carnival ใช้เวลาประมาณสัก 3-5 วันนะครับก็ส่งมาถึงที่บ้านแล้วเดี๋ยวเรามาแกะกันแล้วกันสำหรับคู่นี้นะครับ อันนี้คือแบบใหม่กิฟเลยนะยังไม่ได้แบบแกะมาก่อนเลยนะครับ มาหลายวันแล้วยังไม่ได้มีเวลามานั่งถ่ายให้ทุกคนดู ในกล่องมีใบเสร็จมาด้วยนะครับแล้วก็มีตัว นี่ Carnival เขาให้ตัวสติกเกอร์ร้าน มาด้วยนะครับอยู่ในซองแบบนี้ นะครับ โอเค อ่ะเดี๋ยวเรามาคุยถึงรองเท้าคู่นี้กันครับก็ตัวนี้เป็นตัว Nike Air Force One collab กับแบรนด์ Ambush นะครับซึ่งเพิ่งปล่อยมาเมื่อต้นเดือนเหมือนกันนะครับตัวนี้ นะครับโดยที่ตัวกล่องเนี่ยมันก็จะเป็นแบบ Nike แหละอยู่ข้างบนแบบนี้นะครับแต่ว่าด้านข้างหรืออะไรอย่างเงี้ยครับเขาจะสกรีนคำว่า Ambush เนาะทั้งฝั่ง ด้านหน้าและด้านหลัง นะครับ ตัวนี้ที่ผมได้มานะเป็นไซส์ 10.5 US นะครับไซส์ประจำ ไซส์ประจำไซส์เดิมของผมเองนะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับเป็น swoosh แบบนี้ กล่องครับไม่ได้เป็นฝาเปิดแบบเขาเรียกว่าอะไรเปิดแบบพวก Air Jordan หรือว่า Nike Dunk นะครับที่แบบเปิดแยกออกมาเนาะเป็นฝาพับแบบนี้นะครับเปิดขึ้นมา เนาะแล้วก็ตัวด้านในนะครับก็จะมีกระดาษห่อนะครับสกรีนคำว่า Ambush นะครับพร้อมตัว swoosh ของ Nike ด้วยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าสำหรับ detail ของรองเท้ารุ่นนี้นะครับ ข้างในเป็นกระดาษห่อ2ชั้นนะครับเมื่อกี้เป็นชั้นที่1เนาะแล้วก็มีอีกชั้นหนึ่งครับ ซึ่งรุ่นนี้ที่เราได้มาเนี่ยชื่อรุ่นว่า Air Force One Phantom นะครับ Phantom นะครับเป็นสีขาวนะครับ Nike Air Force One สีขาวแล้วก็เป็น swoosh สีดำแบบนี้ นะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวรองเท้ากันนะครับด้านในก็มีตัว ดันทรงมาให้นะครับ ผมแกะออกก่อนละกัน นะครับตัวนี้เป็น ป้ายไทยด้วยนะครับป้ายไทยด้วยผมได้ราคาป้ายมา 6,800 บาท โอเคครับ ก็สำหรับรุ่นนี้นะความพิเศษของตัวที่เป็น Nike ที่เป็น Ambush เนี่ยต้องบอกว่าคือ signature ของเขาเลยครับ คือตัว swoosh เนาะที่มันจะแบบเหมือนเป็น swoosh แปะเข้าไปอ่ะ เป็น swoosh ยางที่แปะเข้าไปแล้วมันก็จะมีความแบบ เขาเรียกว่ามีแหลมๆออกมาตรงเนี้ยเด้งออกมานะครับจากเมื่อเทียบกับตัวแบบ Nike ตัวอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น Air Force One Nike Dunk หรือ Air Jordan ที่แบบเขาจะเป็นหนังที่เย็บติดเข้าไปจนแบบสุดทางเนาะแต่ว่าตัวเนี้ยมันจะปล่อยให้ตัวแหลมๆเนี่ยมันเด้งออกมา ซึ่งมันก็จะมีความแบบเท่แล้วกันมีความเฟี้ยวที่ไม่เหมือนรุ่นอื่นนะครับพอเห็นปุ๊บก็จะรู้เลยว่าตัวนี้มันเป็นเอกลักษณ์ของตัว Nike ที่ทำกับ Ambush นะครับสำหรับรุ่นนี้เนี่ยต้องบอกว่าราคาเนี่ยครับมันสูงกว่าตัว Air Force One ทั่วไป พอสมควรนะเพราะว่า Air Force One ทั่วไปเนี่ยถ้าเป็นแบบรุ่นธรรมดาเนี่ยราคามันจะเริ่มต้นอยู่ประมาณสัก 4,200 นะครับบวกๆนะประมาณแล้วแต่รุ่นเนาะทีเนี้ยสำหรับตัวเนี้ยราคามันอยู่ที่ 6,800 นะครับและแต่ว่าพอจับแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าหนังที่มันได้มาครับมันมีความแตกต่างนะเมื่อเทียบกับตัว Air Force One ตัวอื่นๆนะครับหนังมันมีความแบบบวมแล้วก็มีความนุ่มกว่านะครับมีความนุ่มกว่าเนาะมีความแน่นๆด้วยนะครับสำหรับคู่นี้ครับจริงๆมันออกมา2สีเนาะก็คือเป็นสีขาวตัดกับ swoosh ดำนะครับกับสีดำที่ตัดด้วย swoosh ขาวนะครับส่วนตัวผมชอบสีขาวตัด swoosh ดำมากกว่าก็เลยไปลงทะเบียนไว้นะครับแล้วก็บังเอิญได้มาเนาะนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสีขาวทั้งคู่เลย เป็นสีขาวทั้งตัวเลย นะครับสำหรับรุ่นนี้เนาะเป็นสีขาวทั้งหมดนะครับมีแค่ส่วนที่เป็นสีดำก็คือตัวที่เป็น swoosh ตัดกับตัวที่เป็นตรงนี้มันจะมีเหมือนตัว เขาเรียกว่าเป็นน่าจะเป็นเหมือนอลูมิเนียมหรือเหล็กที่เขาให้มาครับแล้วก็สกรีนคำว่า Air Force One แล้วติดเข้าไปกับเชือกตรงนี้เดี๋ยวผม insert ให้ดูแล้วกันนะครับตัวนี้ได้มากับเชือกสีขาวที่แบบมีความแบบ ตุ่นๆ off-white นิดนึงนะครับแล้วก็สำหรับ insole นะครับด้านในเนี่ยก็จะเป็นสกรีนคำว่า Ambush เข้าไปเลยนะครับแล้วก็ตัวพื้นรองเท้าหรือว่าตัว outsole ตรง sole เนี่ยครับก็จะเป็นสกรีนคำว่า Ambush เหมือนกันแทนที่ปกติจะเป็นตัว swoosh Nike นะครับ เนาะก็ ประมาณนี้นะครับด้านหลังนะครับด้านหลังเนี่ยทั้งสองข้างเลยนะ ถ้าเป็นตรงส้นเนี่ยก็คือจะสกรีนเขาเรียกว่าเป็นหนังแล้วกันที่มีปั๊มลงไปเป็นตัว swoosh แบบนี้นะครับ หนังปั๊ม swoosh ลงไปแบบนี้แล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะมีแบบเหมือนมีคำว่า Ambush อยู่ด้านหลังด้วย นะมีคำว่า Ambush อยู่ด้านหลังแบบนี้นะครับ รองเท้ามีความแบบมีน้ำหนักพอสมควรเลยอ่ะ อันนี้รู้สึกว่ามันหนักกว่ารุ่นธรรมดานะครับ สำหรับลิ้นรองเท้านะครับก็จะเป็นเหมือนกันนะครับก็คือโลโก้ Nike Ambush แบบนี้นะครับให้ทุกคนดู เนาะก็ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ได้เชือกสำรองมา1เส้น เป็น1คู่นะเป็น1เชือกสำรองมานะครับก็จะเป็นเชือกสำรองสีดำ ไว้สำหรับให้เราเปลี่ยนนะครับเผื่อเราเบื่อเชือกสีขาวเนาะ ก็ด้านในนะครับก็จะมีความแบบ เขาเรียกอะไรแน่นหน่อยแล้วก็แข็งหน่อยนะครับไม่แน่ใจว่าถ้าใส่จริงแล้วจะสบายเท้าหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวต้องเอาไปลองดูนะครับ ก็คลีนๆประมาณนี้เดี๋ยวลองไปดูแล้วกันครับว่ามันใส่ออกมาแล้วมันเท่หรือเปล่าไป ครับผมหลังจากที่ on feet ให้ทุกคนได้ลองดูแล้วนะก็คิดว่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคู่นะที่ค่อนข้างแบบแต่งตัวง่ายผมว่าหลังๆผมเริ่มซื้อรองเท้าที่แบบเป็นคู่สีแบบไม่ขาวก็ดำอะไรอย่างเงี้ยที่แบบมัน match กับชุดง่ายๆแต่งตัวได้หลายสไตล์อะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นอีกหนึ่งคู่แล้วกันเนาะที่รู้สึกว่ามันก็น่าจะแต่งตัวได้เยอะแล้วก็สนุกดีนะครับแล้วก็มีความเรียบเนาะแล้วก็ตัวนี้มันก็ดูแบบเรียบหรูดูดีอ่ะมันไม่ใช่แค่เรียบหรูดูดีสิแต่ว่ามันดูมีอะไรมากกว่ารุ่นแบบรองเท้าทั่วไปอ่ะเนาะก็สามารถที่จะแบบทำให้เราแต่งตัวได้สนุกมากยิ่งขึ้นแล้วกันนะครับก็สำหรับใครที่สนใจก็ลองไปดูได้ครับหรือสั่ง pre-order ตามพวกร้านรองเท้าก็น่าจะพอมีขายครับตัวนี้ราคาไม่แรงเนาะ resale เนี่ยช่วงแรกๆออกมาแบบ แรงอยู่แต่ว่าตอนนี้ราคามัน drop ลงมาแล้วน่าจะเอื้อมถึงได้นะครับสำหรับวันนี้ก็เป็น Quick Review ประมาณนี้นะครับ Nike Air Force 1 x Ambush นะครับ Phantom แล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ